ความจริงถ้าพลังงานเนี่ยถ้าบรรลุวัตถุประสงค์ทั้ง4เนี่ยคือไม่แพงไม่ขาดสะอาดแล้วก็ผลิตได้เองเนี่ย ผมว่าเราไปได้ไกลเลยกลับมาคำถามที่บอกว่าแล้ว200เหรียญเนี่ย ต่อบาร์เรลเนี่ยเราจะทำยังไงนะในขั้นแรกเลยถ้าปีนี้วันนี้เนี่ยมัน200เหรียญเนี่ย มันต้องเกิดเหตุการณ์ผิดปกติเกิดขึ้นก็คือว่า ปริมาณการผลิตน้ำมันของโลกเนี่ยคงจะได้รับผลกระทบค่อนข้างมากนะมีข้อจำกัดมาก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมคิดว่าเศรษฐกิจจะได้รับผลกระทบทั่วโลกเพราะว่าปัจจุบันนี้เศรษฐกิจเนี่ยของ เกือบจะเรียกทุกประเทศยังต้องพึ่งพาน้ำมันอยู่ในระดับหนึ่งน้ำมันและแก๊สธรรมชาติโดยเฉพาะยิ่งในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าราคาน้ำมันรวมทั้งแก๊สธรรมชาติจะแพงขึ้นด้วยเนี่ยเศรษฐกิจทั้งในสหรัฐในยุโรปและยิ่งญี่ปุ่นเองและก็ในประเทศเราซึ่งก็ต้องพึ่งพาน้ำมันเนี่ยก็จะต้องได้รับผลกระทบแน่นอนก็การขยายตัวก็จะหยุดชะงักในทางปฏิบัติก็หมายความว่าราคาสินค้าและบริการก็จะต้องแพงขึ้น นะฮะไม่ว่าจะเป็นราคาอาหารก็ดีค่าขนส่งอะไรต่างๆพวกนี้มันจะต้องได้รับผลกระทบแพงขึ้น ซึ่งก็แน่นอนธุรกิจก็ได้รับผลกระทบด้วยนะฮะในเรื่องการผลิตนะเพราะว่าคนมีกำลังการซื้อที่น้อยลงไปราคาสินค้ามันแพงขึ้น ซึ่งก็อาจจะหมายความว่าการใช้รถใช้ถนนนี่จะน้อยลงนะฮะอย่างน้อย ในกรุงเทพเนี่ยรถจะติดน้อยลงถ้าราคาขึ้นไปถึงขนาดผมเข้าใจว่า200เหรียญนี่มันถ้าคิดออกมาเป็นบาทต่อลิตรนี่เป็นเท่าไหร่นะฮะ 70-80 บาทต่อลิตรซึ่งโอ้โหมันมากมายมหาศาลนะฮะปัจจุบันนี้เราเติมกันเต็มๆเนี่ย
70-80 บาท
2,000 บาทเราจะไปเติมเต็มๆอีกทีเนี่ยเป็น 4,000-5,000 บาทนี่ผมว่าคนจะเลิกใช้รถไปค่อนข้างเยอะเลย นะ
จักรยานจะมากขึ้นอย่างที่เขาถามไหมครับ
อัน นี้อาจจะดีส่วนหนึ่งก็คือโลกจะสะอาดมากขึ้นนะรถติดน้อยลงอะไรแต่อะไรแต่มันไม่ดีในแง่ของ ความเป็นอยู่ ของประชาชนนะฮะซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะ แต่ในขณะเดียวกันผู้ได้รับผลกระทบอีกส่วนหนึ่งก็คือเกษตรกรอย่างที่อาจารย์เดชรัตน์ว่าเนี่ยราคาปุ๋ยก็จะแพงขึ้นเพราะราคาปุ๋ยอินทรีย์โดยเฉพาะเนี่ยมันก็ได้มาจากผลผลิตของปิโตรเลียมก็จะแพงขึ้นอันนี้ก็จะเป็นประเด็นสำคัญว่าต้นทุนการผลิตก็จะแพงขึ้นอุตสาหกรรม ที่คุณเจน ดูแลอยู่เนี่ยในฐานะที่เป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะต้องหยุดชะงักพอสมควรนะฮะเพราะว่าราคา ทั้งน้ำมันทั้งไฟฟ้าผมเข้าใจว่าจะแพงขึ้นวัสดุต่างๆก็จะแพงขึ้นเพราะฉะนั้น ก็จะมีการล้มละลายมากขึ้น